อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยกับ โดบเจ้ก channel นะครับผม ทักทายด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมกับหุ่นที่มีชื่อว่าเอ่อ baihu lynx นะครับผมไบ <laughs> ไม่ใช่ baihu lynx baihu lynx baihu lynx อ่านว่าอะไรวะเนี่ย baihu lynx อะไรสักอย่างกันแหละ เออ baihu lynx นะครับผม ผมเรียกอ่านถูกหรือเปล่าครับข้างหลังนะ L Y N X baihu lynx นะฮะอืม เออเป็นหุ่นที่เออมีล้ออยู่ข้างข้างล่างนะครับผมอืม แล้วก็อาวุธอาวุธปืนที่ใช้ก็จะเป็นเดี๋ยวจะลุยตอนนี้นะฮะยังไม่เสียเวลานะวันนี้ อืม Scammer ยิงเป็นคลื่นเสียงนะปืนนี้นะฮะ นี่ยิงเป็นคลื่นเสียงออกไปนะเลเวลหนึ่งนะฮะไม่ได้อัพอะไรทั้งนั้น ก็ได้มาใหม่แล้วอาวุธฮอร์เน็ก ยิงเป็นปืนระเบิดออกไปนะฮะผม reload สิบสองวินะมันตัวนี้ค่อนข้างจะนานหกร้อยเมตร สำหรับปืน Scammer ก็เป็นคลื่นเสียง ยิงไปด้วย reload ไปด้วยนั่นเองครับไม่ต้อง cooldown อืม ประมาณนั้น ไป หุ่นยนต์นี่มีความสามารถพิเศษล่องหนนะครับผมกับตัวนี้นะฮะ baihu lynx นะฮะ ไป ไปการต่อสู้ เฮ้ยเดี๋ยว ตัวนี้ตัวนี้โหดอันตรายตัวนี้ดีกว่า ไป โอเคไปอย่างว่องไวให้ตอนนี้ เอ้ามันสุ่มให้เราเจอด่านแบบนี้อ่ะท่านผู้ชมเอ้ยเวรละ ตัวแรกเลย baihu lynx อืมใช้เซตนี้นะ เสียละด่านนี้โล่งๆเลย เอาละจะเป็นปืนเอาตก <laughs> เป็นการล่องหนได้นะหุ่นตัวนี้นะ baihu lynx นะฮะ เลเวลหนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย หุ่นแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้น ได้มาใหม่เมื่ออาทิตย์ก่อนยังไม่ได้ลองเล่นดู เดี๋ยวลอง test สักหน่อยที่มันจะโหดไหมตัวนี้ อืม ไหนดูที่ ยิงได้หกร้อยเมตร ปืนระเบิดขึ้นเสียงออกไป ถ้าโดนโจมตีแล้วก็นะ นี่เลย วาร์ปไอเวลาเราเวลาเรามันดีตรงที่ว่า เวลาเราไอเนี่ย ตายตะแกเวนเนี่ย เวลาเราโดนยิงเราสามารถหายตัวได้แล้วก็ยิงไปด้วย นั่นเอง แม่งหุ่นมีแต่ตัวใหม่ๆออกมาอันตรายนะท่านผู้ชมนะ อือแตกเลย เลเวลหนึ่งคุณพวกมันค่อนข้างจะโหดนะ เออ มาสเปคเทคของเราบ้าง ตรงนี้ก็รู้กันดีว่ามันโหดขนาดไหนนะ เลเวลห้าแล้วตัวนี้แต่ตัวนั้นเลเวลหนึ่ง <laughs> จะรีวิวสักหน่อยไม่ตายแล้ว วันนี้หลังๆนี่ค่อนข้างจะโหดนะท่านผู้ชมนะ ยิ่งดูลีกสูงขึ้นไปยิ่งจะเริ่มโหดเริ่มโหดขึ้นนะ อืม ไม่ยอมไว้รอบนี้ บินเลย อืมฆ่ามันสักตัวหนึ่งแล้ววะ โอเค เอ้า เชี่ยไม่ยังโหด ขอเปลี่ยนมา ไม่ต้องยึดสัญญาณนะตรงนี้เป็นการเออคล้ายๆยึดสัญญาณ โอ้ยตัวนี้มันฆ่าผมแม่งเวเดอร์รอบยิง เราจะแพ้มันนะเนี่ยท่านผู้ชม ตัวนี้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 เวเดอร์ฆ่าเราเหรอ เพื่อน ฆ่าเราเหรอเพื่อน ยิงไม่เข้ามันมีเกาะนั่นเองฮะ เวได้ ต้องใช้ปืนที่เป็นพลังไฟเท่านั้นจะยิงมันได้ฮะ ต้องยิงให้โล่มันแตกก่อนนะ โล่มันแตกไรเวเด้อ อาวุธมันแรงฮะท่านผู้ชมโอ้โห แม่เจ้าผมจะแพ้ทำมันเถอะนี่ต้องใช้พลังไฟตัวนี้ กล้าเสี่ยงแล้วเพื่อน โอ้ผมจะแพ้รอบนี้พวกเราแพ้หมดทั้งทีมแน่นอนเลย นี่ไม่เสร็จก่อนแล้วกันนะต้องใช้พลังตัวไฟยิงนะท่านมีโล่นะ หลบได้อีกนะพวกนี้เล่นเก่งนะ เฮ้ย ห้าสิ ไปได้ไปได้ไปได้พวกเราจะตายกันหมดแล้ว เสียแล้วตอนนี้เรา เนี่ยอาวุธมันแรงมากฮะ โอ้ แม่เจ้าโคตรหลุดโลกเลยวะ นี่แพ้เพื่อนเอาใหม่ไม่เป็นไรหรอก จะไปรีวิวหุ่นตัวนั้นแล้วมาเจอด่านโหด ตัวนี้ยิงไม่ได้แน่นอนเลยปืนเนี่ย ไม่เข้าแล้วยิงเกาะไม่ได้นะ ต้องใช้พลังไฟยิงเท่านั้นแหละตัวเนี้ยตายยากนะ ไอ้แมงมุมเนี่ย มันจะตายแล้วมันหนีเวรเนอะ นี่มันบูตพลังขึ้นมาด้วยดิ หมดละหมดใจตันละตอนนี้จะได้ออกแล้ว อืม สิงเป็ดเลยฮะอันนี้ตายยากมากเลยเนี่ยหุ่นตัวเนี้ยผมรบกับมันแพ้มันอะ <coughs> มันล่องหนได้ด้วยหรือปะ อุ้ย ตายไหม ยังโหดอะ โหดเกินไปแล้ว โอเค มันชื่อหุ่นอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรโหดเลย พอละ ผมออกผมจะโดนตัดคะแนนนะ แต่ผมไม่สนละ <coughs> โอเคประมาณนี้ ถ้าได้ยินสัญญาณนะไม่ไม่ต้องกลัว แต่มันซูมไม่เจอโหมดนี้นะ มันจะโหด คุณค่าพวกเราตายเกือบเรียบเลยนะอืม อย่างตึงนะ โอ้โห ผมละยอมนะเมื่อกี้นี้ ปะลุยต่อเรา <sighs> ไม่ต้องลีลารอบนี้ฮะ อ่าเจอด่านเดิมไปแล้วแม่เจ้ากูเลยสิเพชร เจอเจอด่านในสูตรเดิมนี่ คุณเราก็เลเวลหนึ่งเท่านั้น ต้องไปอัพหุ่นมาดีๆ เราเล่นยึดเอาหุ่นที่ลงลงแข่งมายึดเล่นด้วยสัญญาซะด้วยที่มาเจอด่านนี้ก็ นั่นแหละ เจอด่านโหดๆหน่อยก็ลำบากนิดนึง เฮ้ย ต้องเกาะกลุ่มเป็นทีมนะแบบนี้ นี่คือทีมเดธแมทนะตรงนี้ ต้องไปเนี่ยเจอมาเลยละฮะตรงนี้ จากไปวันละ ต้องใช้พลังคลื่นเสียงยิงอะ ระเบิดยิงไม่เข้านะตรงนี้ ต้องใช้คลื่นเสียงยิงให้เอ้า มาแล้วไอ้แมงมุม ไม่ยังเถื่อนเฮ้ยเลย จะฆ่าตัวเนี้ย ตัวดีเลยเนี่ย ถ้าเจอคลื่นพลังนี่แล้วก็นะ ยิงเข้าไหมไอ้ยิงไม่เข้าอีกทีนี้ ทำอะไรมาได้อะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ แม่งสุดจริงไอ้ตัวนั่นน่ะ เฮ้ยเลย มันมาเป็นทีมเลยอะแมงมุมอะ โอ้เชิงแล้ว อืมต้องใช้พลังไฟนะที่จะติดไฟมาหนึ่งเนี่ย ลงไปเพื่อน โอ้โหมันแรงจริงอะ คุณผู้ชม มันแรงเกิน ยิงมันไม่เข้าเลยอะ ก็ต้องใช้อาวุธพิเศษ โอ้โหดูดิ เกินไปไหม <laughs> เกินไปไหมไอ้ตัวเนี้ย นี่เกิน ตัวมันแตกแล้วตัวเนี้ย อืมข้ามได้แล้วตอนนี้ แต่มันหลายตัวเกินไปดิ จะตายแล้วจะตายแล้ว อ่ามันตายแล้ว โอ้ยโน ไททันผมยังชาร์จไม่เต็มเลย มันตายก่อนละ โอ้โหค่อนข้างจะเถื่อนนะท่านผู้ชมรอบนี้สองรอบเลย ออกเลยนะ อืม <laughs> กูจะมาตาย มาเร็วตายเร็วนะครับผม อืม ช่างมันเลยตัดคะแนนฉันก็ไม่สนนะ โอ้ รู้เรื่องเลยขนาดทีนี้ รวดเร็ววันสายลม รับของกันนะ โอเค ผมต้องไปผลิต ปืนคลื่นเสียงเท่านั้นที่ยิงมันเข้านั่นเอง แม่เจ้าต้องใช้ปืนคลื่นเสียงนั่นเองฮะ ต้องใช้ปืนยี่ห้อ เอ่อสแคมเมอร์เท่านั้นที่เป็นคลื่นเสียงยิงพวกไอตัวหุ่นนั่นได้อะ ลองดูที่ร้านนะ ตรงนี้ หุ่นได้บ้าแมงมุมเฮงซวยแล้วมันโคตรโหดเลยเว้ย เจอมันสองรอบแล้วเนี่ย มันชื่ออะไรวะ เป็นตัวออกมาใหม่ด้วยนี่ไงเวียนตะไลนี่แหละ เนี่ย โอ้โห ทำอะไรได้หุ่นยนต์แมงมุมที่มีขายาว เดินไปทุกที่กระโดดน้ำลึก โอ้โหไอตัวนี้ยังโหดเนี่ย อืม ชื่อลักชื่ออะไรเนี่ยลองดูตัวผลิตสิ เออ อืมมันผลิตเท่าไหร่วะอยากได้สักตัวเว้ย ต้องจัดแก้เกมกับมันสักหน่อย โห ตัวอะไรวะ อย่าบอกว่าไม่มีให้ผลิต เฮ้ย เหลือเชื่อ ไหนอะ อ้าว เวนตะไล อยู่ไหนอะ หรือมีแจกเฉพาะกิจกรรมยังไม่ได้เปิดให้ผลิตตอนนี้โอ้โหไม่มีฮะ หุ่นพวกเราจะสู้อะไรมาได้ทีนี้ มีแต่แมงมุมตัวอื่นนะ โอ้โห แม่เจ้าไม่มีฮะตรงนี้ เดี๋ยวดิ ชื่ออะไรนะเมื่อกี้นี้ มันจะโหดไปไหนวะ อืม มันชื่ออะไรเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยร้านค้าร้านค้าร้านค้ากดผิด ดูใช้ทองซื้อผมไม่ได้ดูดีๆ ไหนวะ จำหน้าตามันได้อยู่นะ นี่อยู่นี่ ดักชื่อดักนั่นเองฮะ D U X โอ้โหแม่เจ้าน่ากดโอยมากเลยตัวนี้วะ เพิ่มเติมนี่ เนี่ยตัวนี้เลยท่านผู้ชมเอ๋ย เออจะซื้อยังไงวะเนี่ย แม่งเวนชิบหายตัวนี้อย่างโหดอะ แล้วมันยิงปืนออกมาแต่ละดอกนะ โคตรหลุดโลกเลยอะ อืม ทำอะไรได้วะเนี่ย หุ่นยนต์ที่มีแขนขาเนี่ยความสามารถ เอ่อลาชีพ บอทสามตัวจะบินอยู่หลังหุ่นยนต์ในขณะที่อยู่สนามรบโดยบอทจะแต่ละตัวจะมีอาวุธของตัวเองและ รวบรวมระดมเพลิงไปพร้อมกับหุ่นโอ้โหแม่เจ้าจะบ้าตาย ซื้อมันยังไงเนี่ย มันผลิตก็ไม่มีให้ผลิต เราไม่เปิดขายเหรอ บอกใช้จิ๊กซอว์ผลิต แต่ผมไม่เห็นจะมีตรงผลิตตรงนี้มันมีเลยวะ เออ มันโคตรโอนโกนโกงเลย ไปเถอะ เซตเดิมนะอีกรอบสุดท้าย อืม เออเราจะเจอระดับโหดเออยึดสัญญาณตอนนี้ สุดท้ายนะ ที่ผมใช้เน้นยึดสัญญาณไงไม่ได้โจมตีแต่ว่ามันก็แรงเกินเมื่อกี้นี้ ไปเรา เออรีบวิ่งก่อน โอเคยึดสัญญาณก่อนแล้วกัน ออกตั้งสองรอบอ่ะ จะเจอมันอีกไหมเนี่ยไอ้หุ่นบ้าอะไรนั่นน่ะ อืม อะไรนะคุณเราชื่ออะไรนะ ไฮ อะไรวะ <laughs> จำไม่ได้ไม่รู้จำไม่ได้ละ แรงได้ตัวยิงระเบิดมาไม่ให้เจ้าโอ้โหจะยอมเลย อืม เจอพลังคลื่นเสียงอย่างเงี้ยฆ่ามันได้ไอตัวระเบิดก็ยิงจัง นั่นนั่นนั่นอยู่นั่นอยู่นั่นระวังระวัง ต้องลงไปข้างล่างแล้วตอนนี้ อยู่นี่อยู่นี่ ต้องลงไปข้างล่างเอาไปชาร์จปืนเอาไปชาร์จนี่ก่อน เติมเลือดก่อน โหรอบนี้โหดนะ ถอยไม่ได้นะท่านผู้ชมเว้ย ต้องหลบก่อนตรงนี้เดี๋ยวสักครู่สักครู่สักครู่ อืม รอเจ็ดวิก่อนผมต้องใช้การหายตัวในการยิงมัน สองหนึ่งศูนย์ เว้ยเลยแล้วมันก็ โอเคฆ่าได้ตัวหนึ่งเว้ย เกือบตายเว้ยนะ เฉียละหนีก่อนหนีก่อน เฉียเฮ้ยมันอยู่นี่ <laughs> ตายแน่เลย ไอ้บ้าเฮ้ยสกอร์เปียนมาก่อน สามสัญญาณแล้วก็ยังเหนือกว่ามันนะนะ ถ้าเล่นที่สัญญาแบบนี้แล้วก็มีสิทธิ์ชนะมันนะ รอบสุดท้ายท่านผู้ชมนะ <sighs> ปวดกระบาลตึบเลยวะ ไม่มาเจอของโหดเฉยเลย อืม เจอของแข็งนะวันนี้ตายสองรอบเลยแบบเจอทีมทีมเดือด นั่นเองฮะ ตอนที่เรายังมีสามสัญญาณเราก็ยังเหลือประมาณ สองร้อยห้าสามร้อยห้าสิบเมตรของเรานะที่จะวาร์ปไป เราต้องหาที่ซ่อนนะไม่รู้ว่าสกอร์เปียนมันทำอะไรได้นะ ตอดตูดนั่นเองเอาละเฮ้ยผิดตัวผิดตัวตัวนี้วะ แม่เจ้าผิดตัว ไปฆ่าตัวนี้ก็ได้ก็ดีนะเนี่ย เฮ้ยหนอ ว้าผิดตัวท่านผู้ชมเอ้ย เจอตัวมีโล่ดิยิงระเบิดไม่เข้าอ่ะ เจ็ดหกห้าตัวนี้ต้องตาย อีกกี่วิสามสองหนึ่งศูนย์ เอาตายก่อนพอดี เหตุอะไร ถ้ามันใช้ปืนไม่ดีก็มันอัพเลเวลปืนไม่ดีนะเนี่ยตัวนี้ยังไม่ค่อยแรง ถ้าไปเจอที่ผมเจอเนี่ยแม่งอย่างโหด มันอัปเกรดมาดีนั่นเองฮะ ปืนที่มันใช้อะเป็น ไฟฟ้าแบบรุนแรงมากสามสองหนึ่ง ศูนย์ เฮ้ย มาจากไหนวะอีเวน ตัวไหนฆ่าผมวะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เสิร์นเสิร์น <laughs> เดี๋ยวพี่ท่านอยู่ไหน นี่ อ๋อลีโอนั่นเองเหรอตัวหนึ่งตัวหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์ รอก่อน เดี๋ยวเจ้าต้องตายเพื่อน <sighs> ไม่ได้ใส่ตัว booster ด้วยดิ เอาสัญญาณเรา อยู่ไหนวะ จะยิง ลืมดูสัญญาณ ตัวไหนจะเป็นฝ่ายตายต่อไป ไอ้นี้ เน้นฆ่านะบินอยู่ได้เวนอะไรนี่ บินอยู่ได้เพื่อน เวน ผิดตัวอีกทีนี้ ต้องเอาตัวนั้นมาฆ่ามันตอนนั้น ไปหาที่สัญญาณตอนนี้ฮะสัญญาณเราแพ้มันนะ ดูทีมเราอะ ทีมเราแพ้แน่นอนรอบนี้ฮะ บินอยู่ได้เวนเนอะ จะยิงขึ้นไปข้างบนได้ไหมไททันตัวนี้ ไม่ได้วะ <laughs> ลงกลับมาคืน ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้เราจะแพ้มันนะดิ เป็นไททันบินอยู่ข้างบนนะ ตัวนี้เลยกันนะ ห้าสี่ ต้องข้ามทีละตัวก่อนนะเราแพ้มันแน่เลย หนึ่งศูนย์ ยิงอยู่ได้ฟูลี่ โถ่เกือบตายแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวรอตัวนี้ก่อนสิบสองวิ ผมต้องฆ่าตัวนี้ก่อนตัดกำลังมัน เชี่ย แม่งเฮ้ย เวรเลย กดโอ้ยนะแก ไตตันเราออกมาแล้ว เวรเฮ้ย นี่มาดิมึง ตัวพิชิตไททันโดยเฉพาะนะเว้ย มันคูดาวมันเพิ่มเลือดมา โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวรอรอก่อน สิบสองวิรอก่อนผมจะฆ่าไททันตัวนี้ ผมจะแพ้ละมีไง สี่สามสองหนึ่ง ศูนย์ ขี่หลบมันฉลาดเหลือเกินเวยเลย โอ้ยผมลงไม่ได้เวย โดนอาวุธปืนไททันยิงเนี่ยเป็นตัวที่ผมต้องใช้ฆ่าไททันเลยตัวตัวนี้ เอาละเว้ย แม่งฉลาดนะเว้ยเวนนี่ บ้าเลย พลาดไปได้เลย ผมจะแพ้มันเลย อุ้ย ยิงมากระจุยเลย โอ้ย ซ่อนนะแกซ่อนเก่งนะแกเวทนี่อืม ฆ่าตัวนี้แล้วกันนะ ฆ่าไททันก่อนนะตอนนี้ จะได้แม่งจะตายแล้ว เกสัญญาณก่อนหรอวะ พวกเราสู้ๆเพื่อน ตัวนี้วิ่งไปก่อนแล้ว ผมเหลือสองตัวแล้วเหลือกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ข้าไม่หนีเพื่อนไม่ต้องห่วง เขาจะเคียงข้างเจ้า จะชนะมันได้ยังไงเนี่ยศึกนี้เจอศึกโหดนั่นเองเลย มันเฝ้าสัญญาณไว้เลยตรงนี้ มันเฝ้าสัญญาณไว้เลยท่านผู้ชม หลบไปก่อนนะโอ้โหดีแล้วล่องหนได้แม่งเฮ้ย โอ้โหขีดตัวจะหมดแล้วแพ้แล้วแหละโอ้ตาย แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี แต่หุ่นเรายังใช้ไปหมด สู้จนสุดใจนะ วันนี้เจอศึกหนักจริงๆฮะ โอ้โห ผมต้องติดอันดับหนึ่งอยู่มันเช่นเคยของทีมแน่นอนไม่ต้องห่วง สัญญาณจุดเดียวเองอะ <laughs> แต่ damage ทำไว้ก็ อย่างน้อยกว่าไอ้พวกฝั่งนี้สองตัวเท่านั้นเอง โอ้ ฆ่าได้สี่ตัวเอง อืมมันเจ็ดตัวโหดเกินไปนะท่านผู้ชมนะ โอเคสำหรับตามนั้น สำหรับหุ่นตัวนี้นะ นั่นแหละดูเอาไว้ก็นั่นแหละ เออค่าจะใช้ได้นะ ล่องหนได้ด้วยอะไรด้วย แต่มาแพ้ตัวแมงมุมไหมมันฆ่าพวกผมตายเป็นรังเลยอะ เออแล้วก็ตัวบินได้เมื่อกี้ด้วยอย่างโหดนะ อุ้ยหุ่นเจอศึกหนักมากวันนี้นะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูเอ่อ ตัวนี้ผมใช้ไฟไปเท่าไหร่ โอเคก็จะเห็นว่าตรงนี้แป๊บหนึ่ง จอไปยัง แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า ไอ เจ็ด หก เจ็ด เค ตอนนี้กินไฟอยู่สามสิบสี่วัตต์นะถ้าพีคเต็มที่หกสิบเจ็ดวัตต์นะตรงนี้หลุดโลกเลยเห็นไหม ค่า Max ที ดี พี หกสิบเจ็ดวัตต์ อืมผมลอง test full load แล้วแหละ benchmark ค่าไฟตรงนี้ เออ แต่ต้องเป็นต้อง test นะฮะถ้าเล่นเกมจริงไม่ถึงหรอกประมาณห้าสิบ หรือสี่สิบ ห้าสิบนี่เล่นเกมอยู่ตอนนี้ก็สามสิบสองวัตต์นะฮะ การ์ดจอตัวที่ test ก็ตอนนี้กินไฟอยู่แค่สามวัตต์นะ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที นี่คือประหยัดมาก Max ที ดี พี สิบเอ็ด วัตต์ อืมแต่จริงๆมันเยอะกว่านี้แต่นี่เป็นค่า เอ่ออันนี้เฉยๆนะฮะ อ่าประมาณนั้น เนี่ยอันนี้คือพลังของ ซี พี ยู กินไปเท่าไหร่ก็นั่นแหละ กินเยอะมากเลยฮะ ตอนนี้สามสิบสามวัตต์ Max ตั้งหกสิบเจ็ดวัตต์ มันมีเยอะกว่านี้นะถ้ารวมจริง อืมแต่ก็ยัง กินสามสิบสองวัตต์ตอนนี้ หกสิบเจ็ดวัตต์นี่ ที่จริง Max ที ดี พี ผมเก้าสิบแปด เก้าสิบห้าวัตต์นะแต่ผมจริงๆนะเออ เกือบร้อยอ่ะแปดสิบเก้าวัตต์เออแปดสิบเก้า เก้าสิบอืม ประมาณนั่นแหละ ที ดี พี ซี พี ยู หก เจ็ด เค แบบโคตรโหด ถ้า Ryzen ห้า สองสี่ศูนย์ จี นั้นสิบเจ็ดวัตต์เองฮะพีคเต็มที่โคตรประหยัดไฟ โอเคกลับที่รูปเดิม แป๊บนึงจะได้ลาละท่านผู้ชมเอ้ย มากลับมาแล้ว อ่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวกลับมารูปรูปเดิมอย่างเนี้ย สักครู่นะผม เออกลับมาแล้ว มาจะได้ลาแล้วตอนนี้สำหรับคุณ ไบฮูไลไบฮูเล็ก เอาละทีมงานวอร์บอทผมก็คงต้องลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเออ ตอนนี้เพื่อนเราได้เพื่อนมาสองคนไม่รู้ใครอะ เดี๋ยวนะ ถ้าดูตรงเพื่อนเราต้องอยู่ตรงไหนวะตรงนี้ เพื่อนของฉันมีสองคน เพิ่งรับเพิ่มอีกคนไม่รู้ใครแอดมานะ <laughs> ประเทศอะไรดูดิ ยู เอส เอ แล้วก็ ยู เอส เอ กับอะไร อ่ะธงชาติไปไหนกันท่าน อ่านี่ไม่มีเป็น Android แต่ตัวนี้มีฮะ ดูสิบเจ็ดจะไม่พกอันนี้เหรอ เออช่างมันเถอะ เอาละผมจะได้ลาท่านผู้ชมนี่ก็คงต้องหมดเวลากับผมแล้วแหละตอนนี้ฮะ พบกันใหม่กับ อี พี หน้าเลยกันนะครับผมวันนี้คงต้องเอ่อ ขออนุญาตลาไปก่อนเลยกันพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ